ต่อไปนี้ก็ พนมมือขึ้น พร้อมกับดอกไม้ ว่าตามหลวงพ่อ ว่าแรงๆนะโมตาบอดมานานแล้วนะโมตาดี นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอความนอบน้อม จงมีแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอความนอบน้อมจงมีแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอความนอบน้อมจงมีแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอความนอบน้อมจงมีแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า ขอถึงซึ่งพระธรรมเจ้า ขอถึงซึ่งพระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม่ครั้งที่หนึ่ง ยกขันใส่ศีรษะแล้วก็ไหว้แค่อก ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า ขอถึงซึ่งพระธรรมเจ้า ขอถึงซึ่งพระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม่ครั้งที่สอง ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า ขอถึงซึ่งพระธรรมเจ้า ขอถึงซึ่งพระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก แม่ครั้งที่สาม นี่เขาถึงไตรสรณคมทางตรง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิบูชายันติ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิปฏิบูชายะ เอาจะแปลฟังพุทธบูชามหาเตชวันโตพระพุทธเจ้ามีชัยชนะกิเลสแล้วได้ต่อทอธงกรันแล้ว นั่น คือโพธิสัตว์ ต่อทอธงกรัน ธรรมบูชามหาปัญโยพระพุทธเจ้าศีรษะแหลมแล้ว มีโภคทรัพย์มาแจกพระสงฆ์สังฆบูชามหาโภควโห มีโภคทรัพย์มาแจกพระสงฆ์แล้ว ติโลกนาถังเรามีถังขยะอยู่อันเดียว ไปเทใส่สวมทุกวันทุกวัน อาภิบูชายันตีนี่ดอกไม้ ดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า พระสงฆ์เจ้า ไตรสรณาคมสามเนี่ยนับเรียงตัวเป็นแปดบุคคลคือสาวกของพระพุทธเจ้ามีเจ็ดพระองค์แปดจังพระพุทธเจ้านับเรียงตัวเป็นแปดบุคคล นั่นจึงบูชายัน ปฏิปฏิปฏิบูชานั่นปฏิบัติตาม ต่อไปนี้ ก็ว่าโยโทโสโมหจิเตโยโทโสโมหจิเตคือโมโหนั่นเอง ตัดกรรม โมโหก็มีดามารดาก็ครูบาอาจารย์ก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ตามจะ เจ้ากรรมนายเวรก็ตามนี่จิตัด เอาว่าตาม โยโทโส โมหจิเต นะพุทธรัตมิง ปาปะกะโต มยาขมะขเมกตังโทสัง สัพพะปะปัง วินาศสันติ โยโทโส โมหะจิตเต นะธัมมรัสมิง ปาปะกะโต มะยาขมะขเมกตังโทสัง สัพพะปะปัง วินาศสันติ โยโทโส โมหะจิตเต นะสังฆรัสมิง ปาปะกะโต มะยาขมะขเมกตังโทสัง สัพพะปะปัง วินาศสันติ โยโทโส โมหะจิตเต มิดามารดานรัสมิง ปาปะกะโต มะยาขมะขเมกตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศติ โยโทโส โมหะจิตเต ครูบาอาจารย์นรสมิง ปาปะกะโต มยาขมะขเมกตังโทสัง สัพพะปะปัง วินาศสันติ โยโทโส โมหะจิตเต เจ้ากรรมนายเวรนรสมิง ปาปะกะโต มยาขมะขเมกตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันติ อ้าวเขานี่ว่ากายกรรมสามวาจีกรรมสี่ที่เราแสดงอยู่เมื่อกี้นี่แหละ แสดงที่ออกกายกรรมวาจีกรรมกายกรรมสามวาจีกรรมสี่มโนกรรมสามเนี่ยเอาที่ว่าต่อไป กายกรรมสาม วาจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สัพประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าและลับหลังก็ดี ที่ควรก็ดี ที่มิควรก็ดี พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออภัยโทษ โปรดให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย หายบาปหายกรรมหายเวร บาปกรรมทำเวร มาแต่ชาติปางก่อน หรือชาติปัจจุบันนี้ เพราะพวกข้าพเจ้า รู้เท่าไม่ถึงการ อยู่ในอวิชชา บัดนี้พวกข้าพเจ้ารู้แล้ว ว่าทำบาปได้บาปจริง ทำบุญได้บุญจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง ทำดีได้ดีจริง ฉะนั้นพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จึงได้มาขอถึงคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงละเมิด ด้วยวาจีกรรม มโนกรรม กายกรรม ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ต่อคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร ขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงมายกโทษ จงมาอดโทษ ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย หายบาปหายกรรมหายเวร ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ็บหลังเจ็บเอว ปวดหัวเสียบท้อง ปวดขา เจ็บทั่วสารพางกาย เสียวทั่วสารพางกาย พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ต่อหลวงพ่อร่วงหลวงพ่อคง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงเจ็ดวัน ถึงเจ็ดวันแล้วหายเด็ดขาด ตลอดอวสาน ขอให้สงสาธุการ ให้พวกข้าพเจ้าโดยเถิดเจ้าข้า สาธุ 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 นะโมตัสสะ ตัดกรรมตัดเวร นะโมตัสสะ ตัดกรรมตัดเวร นะโมตัสสะ ตัดกรรมตัดเวร สุทินัง วัตเมธานัง กัมเวนอัตวะ ชยาวหัง นิพพานังโหตุ ทุติยมปี สุทินัง วัตเมธานัง กัมเวนอัตวะ ชยาวหัง นิพพานังโหตุ ตติยมปี สุทินัง วัตเมธานัง กัมเมนอัสวะ ขยาวหัง นิพพานังโหตุ สาธุ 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 มันไปนิพพานแล้วนะนิพพานังหนตุหนตุน่ะ มันไปนิพพานแล้วนิพพานัง คือเจ็บหลังเจ็บเอวปวดหัวเสียบท้องโมโหมันนั่นมันไปนิพพานแล้วอย่าไปพูดหามัน กะลำเจ็ดวัน ได้ยินไหมกะลำเจ็ดวันอย่าไปพูดเรื่องเจ็บหลังเจ็บเอวปวดหัวโมโห เรื่องไม่ดีอย่าไปพูดหามัน ได้ยินไหมกะลำเจ็ดวัน